เรื่องเรื่องเพียรต่อเนื่องเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ในในวิธีที่แม่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองก็คือว่าอยู่กับกิจโลกอะไร ให้รู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยเขาบอกความจริงกับจิตเราได้
อือฮึ
ค่ะ
ฮะ อยู่กับอะไรที่รู้ว่าเขาบอกความจริง เขาบอกแล้วมันจะกระตุ้นให้เราเพียรต่อเนื่องเหรอคุณแม่
จ้ะ
จากการที่เราเห็นความจริง
ใช่ใช่เลยค่ะ
อืม
ใช่เลยค่ะเป็นเป็นลักษณะของความรู้สึกที่สัมผัสอย่างแม่กำลังขัดกระเบื้องอย่างเงี้ยค่ะกระเบื้องห้องน้ำเนี่ยเวลาขัดกระเบื้องเราตัดสินใจที่จะใช้เครื่องมืออะไรแล้วเนี่ยนะเราก็ค่อยๆเอาแม่จะสมมติจะใช้แปรงเนี่ยก็เอาแปรงมามาเคลื่อนความสกปรกออกไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดความรู้สึกของเราเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงสม่ำเสมอเลย
อ๋อ
เห็นไหมคะ
มัน มันก็ส่งเสริมความเพียร
เนี่ยค่ะ ใช่
อ๋อ
อยู่กับอะไรเนี่ยที่ที่แม่จะคุยกับตัวเองว่า just observe and absorb the truth เป็นสิ่งที่เราอยู่แล้วในกิจกรรมที่ที่ต้องเอ่อใช้เวลาอยู่กับหน้าที่ดูแลตัวเองหรือเกี่ยวข้องกับงานกับคนอื่นน่ะมีอยู่แล้วเพียงแต่เราเหมือนกับแตะแตะฟิลของความจริงอ่ะให้กับจิตเราอ่ะเหมือนกับมาสัมผัสกับสิ่งนั้นได้จริงๆอ่ะมันไม่ได้ผ่านความคิดนะคะมันเป็นความรู้สึกที่อยู่กับสิ่งนั้นได้อ่ะมันจะมีคำว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า
อืม อืม
fully pay attention ความรู้สึกของเรากับกับการที่จะทำหน้าที่ตรงนั้นน่ะมันจะเคลื่อนไปกับความจริงไงใครลองเอาไปทำดูก็ได้นะอ่าจุดแรกเลยที่แม่เห็นคุณค่าของกิจกรรมของการทำหน้าที่โลกเนี่ยนะคะก็คือการขัดนี่แหละค่ะไม่ว่าขัดหม้อที่ดำขัดอะไรก็ตามอ่ะมันได้ฟีลอิทไงมันออกไปทีละนิดทีละนิดอ่ะถ้าสมสมมุติพวกเรายังไม่เคยเอาประโยชน์จากการขัดเนี่ยนะฮะเราลองไปทำดูก็ดีนะมันจะรู้สึกได้มากกว่าอย่างอื่นเลยหรือไม่ก็แกะสติกเกอร์อย่างเงี้ยน้องเอิร์ฟนะเพียรต่อเนื่องที่จะรู้ว่าสิ่งนี้มีคุณค่าในการนำสิ่งที่เป็นความจริงของสิ่งนั้นให้จิตเราได้ประโยชน์นะคะมันเหมือนซึมซับซาบซึ้งอะถึงบอก
อืม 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 อืม
absorb อะมัน absorb ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะแล้วการที่เรา
อืม
absorb ความจริงเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะคะมันจะเป็นโอกาสที่เราเวลาเราไปเจออะไรที่จิตเรามันมันไม่สมานมิตรกับความจริงเนี่ยมันจะรู้สึกได้เลยมันจะเป็นอีกพลังงานหนึ่งเลยว่าอุ๊บเกิดขึ้นแล้วพอเกิดขึ้นแล้วเนื่องจากเราเอาความจริงจุเข้าไปในจิตเราบ่อยๆเนี่ยนะ ตาปัญญามันจะเปิดง่ายเลย มันจะพลิกจากจากจากสิ่งที่แบบเป็นลักษณะให้จิตเศร้าหมองเนี่ย
อืม
มันจะกลายเป็นเป็นปัญญาที่จะนำแสงสว่างส่องทางแนวคิดแนวเห็นของเราได้เลยอะค่ะ
อืม
นะคะน้องเอิร์ธ
ค่ะ
เอาประโยชน์จากทุกหน้าที่ที่เราอยู่กับใครเรื่องอะไรเวลาไหน ความจริงจะปรากฏให้เราได้ซึมซับได้นะคะ
ก็คือ อืม ก็คือหมายความว่าเราก็จะไม่ ไม่ไปฝึกที่จะไปเพ่งโทษ เราฝึก
จ้ะ
เอาประโยชน์ แล้วเราก็จะค่อย ๆ เห็นความเปลี่ยนแปลง มันก็จะดึงดูดเราให้เราทำต่อเนื่อง นี่คือจะเป็นการสร้างความเพียรต่อเนื่อง
ใช่ อ่ะ มันจะมีความกระตือรือร้นน่ะนะงานโลกก็ไม่ช้ำนะ
อืม
คืองานโลกก็จะเป็นคนที่ใส่ใจรอบคอบใคร่ครวญผิดพลาดน้อย เพราะเรากระชับความรับผิดชอบของเรากับสิ่งนั้นจริงๆ
อืม
มันจะไม่ไปกระจัดกระจายคิดนู่นคิดนี่ที่มันไร้สาระออกไปจากความรับผิดชอบตรงนั้นของเราอะ
อือฮึ
อย่างที่แม่บอกอะขัดหม้อเนี่ย
อืม
ก็โยนเรื่องขัดหม้อนี่แหละ แต่มันสามารถเป็นสื่ออุบายธรรม แล้วเรากำลังขัดอะไรภายในของเราไหมอย่างเงี้ย มันจะมันจะกลายเป็นเขาเรียกว่านอกแล้วบอกในอะ พอในบอกแล้วก็ออกมานอก
อืม
เขาเรียกว่ามันมันย้อนไปย้อนมาภายนอกภายในร่วมกันอะ
อืม
มันมันเป็นลักษณะนั้นอะ
อืม
นั้นคุณค่าของความเพียรของเราในไม่ว่าโลกก็ได้ประโยชน์อย่างอย่างสำเร็จง่าย
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าจิตใจเราไม่ได้ไปไม่ได้หมกมุ่นอะ
อืม
แต่มันใส่ใจไง
อืม อืม
มันก็เลยได้ประโยชน์ทั้งภายนอกภายในไปด้วยกัน
ค่ะ อืม